สายันสวัสดิ์ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Sekiro Shadow ดองเอาไว้ใน part ที่ สิบห้า กันแล้วสะเก็ดไฟสงครามโปรยปลายทั่วแคว้นอาชินะในตอนนี้เราต้องมาทำภารกิจกันต่อแล้วนะครับกับการตามหานายน้อยโดยที่นายน้อยเนี่ยบอกว่ากำลังเดินทางไปหลบอยู่ที่ป้อมชมจันทร์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่บนยอดของปราสาทเตรียมไปลุยต่อกันแล้วหวังว่าวันนี้จะสนุกแล้วกันนะฮึบ เฮ้ยตกใจโอ้โหทำเป็นแอคเท่ เฮ้ยโอ้โหนี่ไง กำลังต่อสู้เลยครับ โอ้โหทหารของฝั่งเสนาบดีฝ่ายใน นี่ไงกำลังต่อสู้อาชินะ ปาดก่อน พวกนี้มันฝีมือร้ายกาจ อุ้ยทหารท่านอิชินแบบว่า สู้เคียงข้างเราอะ อะไร เป็นไง เออเป็นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหตีทีครึ่งหลอด ใจเย็นพ่อหนุ่ม เออเออ นี่ไงลุมกระซวกไส้ สร้างความได้เปรียบก่อน เฮ้ย โอ้โหทัพเราสู้ไม่ได้เลยอ่ะ ดูดเลือด เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเป็นกระสุนระเบิดว่ะ ต่อให้เราปัดป้องได้มันก็ยังเสียเลือดอยู่ดี โอเค เราเตรียมมาเปิดเทวรูปมารตรงนี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าตั้งแต่ที่เราถูกแคว้นเสนาบดีฝ่ายในมันบุกเนี่ยเราก็จะสูญเสียเทวรูปมารที่มันปลดล็อกไปเลยนะครับเอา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  เอาตายเลยเหรอ อ้าวมีคนให้คุยด้วยครับเอ้ยตรงนี้ทางปิดไปแล้วอะ เออเออ
そなた、
เจ้าเป็นนินจาสินะ
忍びよな。
ดนตรีเล้าหรือมาก ถ้าเช่นนั้นเจ้าช่วยไปดูเมืองรอบปราสาทให้ทีได้ไหม
城下に向かってくるが、今はあそこが
ตอนนี้แถวนั้นกำลังหน้าสิวหน้าขวาน
瀬戸際な。わかった。
เข้าใจแล้ว ขอบคุณ
かたじけない。
มากนะนินจา
そこの土塀から
ไต่หลังคาขึ้นไป
屋根伝いに行けば、
ที่กำแพง
忍び宅が
ที่นั่นมีว่าวนินจาอยู่
上がっているはずじゃ。
เหนื่อยแล้วนะอย่าพูดนานเลยขอร้อง
わしはもうよい。
อุ้ยเขายอมตายเลยอ่ะ
城下皆の加勢を頼む。
ไปเสริมกำลังให้คนรอบปราสาททีเพื่อแคว้น
わし。
อาชินะ กูว่าแล้วต้องสูตรนี้ตึงโป๊ะ ที่คนนี้บอกว่าให้เราปีนกำแพงขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปดูว่า เมืองรอบปราสาทเป็นยังไงเมืองรอบปราสาทมันคือตอนต้นเกมนี่ใช่ไหม โอ้โหแถวนี้ลุกเป็นไฟหมดเลยวะ ฮึบ โอ้ยกำลังควงกระบองไฟกันเลยวะ โอ้นี่มันโอ้โหของเสนาบดีฝ่ายในแล้วก็อิชินว่ะอุ้ย อ๋อเนี่ยเหรอว่าว ฮึบ อ้า โอ้ยดนตรีเงียบค่อยสบายใจหน่อยครับ เอาว่าไงอะพ่อหนุ่ม
お主、
กำลังเสริมของปราสาท
上官
สินะช่วยปราสาทรอบ
加勢よな。
นอกทีโอเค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  กำลังต่อสู้กันเข้มข้นมากเลยก็พยายามจะไม่ให้มันยืดเยื้อมากแล้วกันนะครับดนตรีมันก็ดังดังหนวกหูมากเลยคือเห็นคนดูพิมพ์มาบอกว่าเอออยากดูคลิปต่อนะเพราะว่า เวลา stream อย่างเงี้ยมันแบบว่าอึ๊บมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเผื่อเวลาดูน้อยก็ ก็เลยอยากจะดูคลิป จัดให้ ไอ้พวกนั้นยิงใหญ่เลยครับ นี่พี่และคุณปะ และคุณเอาไอ้หมอนี่มันตายแล้วว่ะ ไม่อยากคุยกับมันนะครับ มันตายแล้วครับ เก็บไอเทมได้ด้วย เอ้าทำไมกดเก็บไม่ได้อะ เอา มัน drop item แต่เก็บไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเรารีบมุ่งหน้าไปที่เมืองรอบนอกปราสาทกันหน่อยแล้วกันนะครับรู้สึกว่าที่นี่ทหารของเสนาบดีฝ่ายในมันจะยึดครองเอาไว้หมดแล้ว อะไรอืม โหตรงนี้ตอนแรกสะพานมันขาดนะไอ้พวกเสนาบดีฝ่ายในมันถึงกับเอาไอ้นี่มาตั้งไว้เลยวะ กำแพงอะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะพูดสนุกแบบว่าเล้าใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นร้อนในในคออ่ะมันเจ็บมากเลยแต่ผมจะพยายามแล้วกัน อุตส่าห์จะรอบเลนมาข้างบนไอ้นี่ก็อุตส่าห์ยังจะเข้ามาเสริมทัพอีกเนาะ โอ้โหมีไม่เว้นวันเลยว่ะ เศษทองขาวอันนี้มันเป็นเส้นทางตรงวิ เป็นเส้นทางตรงที่ไปหาผีหัวขาดดิ โอ้โห มันเยอะครับผมสู้ไม่ไหวหรอกขนาดเนี้ย อึ๊บ รู้สึกว่ามันต้องย้อนกลับไป What เออมาดิ โหเกจจะเต็มเอาอะ เกจจะเต็มเอาอะ ใจเย็น เอ้ยติดติดอะไรวะอ้าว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  โอ้โห ลงมาเจอ mini boss ว่ะใครมันตีอะไรบนนี้วะตีจังเลย คนเคาะระฆัง ผมว่าต้องเก็บลูกน้องก่อนแบบงั้นไปไม่ไหวแน่เลยอะถ้าเกิดจะสู้ mini boss นะ หรือจะไม่สู้ดี เออ ตกอีกแล้ว ไม่สู้แล้วกันไปละ เราโอ้นี่มันตอนต้นเกมที่เรามาเจอกับพี่ พี่ผีไม่ใช่พี่ อะไรนะที่เป็นปีศาจอะ ตาไอไอยักษ์ตาแดงอะ ตรงนี้มีเทวรูปมาผมจำได้ อากาอูนี้อะไรสักอย่างหนึ่ง speedrun เลยแล้วกันครับเพราะว่าเผื่อคนดูมีเวลาน้อยไงจะได้ไม่ต้องแบบเล่นนานๆ เอาใจคนดู อ่าเป็นไง เอ้ยเกือบขึ้นไม่ได้ โอเคเรานั่งพักเทวรูปมารก่อน ป่ะ ฮึบ เขาบอกว่า เมืองปราสาทรอบนอกมันเหมือนจะมีเหตุใช่ไหมโดนยึดได้หมดแล้วซึ่งมันก็น่าจะย้อนกลับไปหาที่วัดล้างนะครับซึ่งเราอาจจะต้องแวะไปดูวัดล้างหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงผิวจัดว่ะโคตรผิว แถวนี้เราคุ้นเคยครับเพราะเราเคยมาแล้ว เอ้ยที่พ่อค้างอยู่เลยครับ ซื้อ item ได้ครับแต่ว่า item ไม่มีอะไรเลย
死者たち。
โอ้โหมันเอาป้อมมาตั้งไว้เต็มเลยว่ะ นี่เราเดินทางย้อนกลับมาลึกอยู่เหมือนกันนะอุ้ย อะไรวะเนี่ย ปาดคอ เฮ้ยทำไมแถวนี้มันกลายเป็นทะเลเพลิงแบบนี้ อุ้ยอุ้ย แล้วมีกรงเล็บขูดเต็มเลยครับ วอตเดี๋ยวก่อนนะเทวรูปมานั่งก่อน เฮ้ย เอ้า อะไรวะน่ะ แปลกๆละ นี่มันมันพาย้อนกลับมาที่ทางตรงกลางของปราสาทที่เราเคยสู้กับไอ้ทหารม้าเกียวบุนี่มันคือประตูนี้เหรอที่มาเชื่อมกันอะ ไม่ใช่ครับมันพาวาร์ปมาเฉยเลย แล้วเราไม่สามารถกลับวัดร้างได้ครับ ปีศาจแห่งความแค้น เป็นตัวไฟไฟด้วยว่ะ เฮ้ยมันเอาเรามาเจอบอสว่ะ มันเป็นไฟว่ะ เราอาจต้องเปลี่ยนอาวุธหน่อยหรือเปล่าถ้าเกิดเราเจอกับไฟอ่ะ อาจต้องลองใช้เป็น ร่มกันไฟไม่งั้นจะโดนไฟลุกแน่นอนครับ ลุง ใจเย็นพ่อหนุ่ม ไอ้หนุ่ม โอ้ย โอ้โห สู้ยังไงเนี่ยตัวโคตรใหญ่ เอาฟันสวนเป็นนะ โอ้โหเริ่มคลิปมาวันนี้ไม่ต้องจริงจังอะไรมากครับซัดบอสเลยละกัน อุ้ยเกือบไม่ทันครับเกือบไม่ทันครับ เออปาดคืนเป็น แปลกละแปลกละ ผมว่ามันเก่งมากเลยนะเนี่ย มันมีแขนไฟข้างนึงอะ ปาดเนื้อ โอ้โห ทีเดียวหมดหลอด จอดไม่ต้องบอกใครนี่ไงมีกันไฟได้ครับ อาจต้องหาจังหวะเข้าไปรอบโจมตีมันหน่อย ถ้าไม่สู้เลยจะสู้ไม่ได้ ครับ โอ้ยเฮ้ย ปีนได้ เฮ้ยแล้วถ้ายันตัวแทนหมดทำไงวะเนี่ย ปาดเนื้อ โอ้โหถ้ามันจะเก่งขนาดนี้เนี่ยมันจะลำบากเอานะ ผมเริ่มกั้นหายใจแล้วครับตอนนี้ ปาดเนื้อ โอ้มันเป็นแบบท่ากวาดลานโดดหลบได้อยู่ ให้ตายเหอะเลือดสามหลอด เลือดตั้งสามหลอด เอ้ยมันหลบเป็นว่ะคุณผู้ชมครับเราจะสู้มันยังไงดี นี่เพิ่งได้ครึ่งหลอดครับ โอ้โหผมรู้สึกเหมือนเราเล่นแบบพวก Elden Ring Dark Souls อยู่อะ ผมไม่กล้ากดไอ้ deflect อะไรเลยเนี่ย มันดูใช้ไฟอะมัน deflect ได้เหรอวะเนี่ยโอ้โห มัน deflect ได้หรือเปล่าไม่รู้ เออ deflect มันดูไม่ใช่คำตอบว่าการสู้กับพวกตัวยักษ์อะ ปกติเราสู้กับตัวละครที่มันแบบ ตัวเท่าๆกันไงแล้วก็ใช้ดาบแต่นี่มันเป็นปีศาจอะเป็นกลุ่มพวกอสูรกายอะ โอ้เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลย โอ้โห ติดไฟครับจะอะไรอีก คิดในแง่ดีว่าตอนนี้ก็ผ่านมาเกินครึ่งหลอดแล้ว วึบเข้าให้ ล่มมันกันไฟน้อง การหายใจเล่นแล้วนะ อุ้ยแส้อสรพิษ แส้อสรพิษ พุ่งเข้าไป อืมมันโดดหลบอีก คิดในแง่ดีว่ามันใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับมันใกล้จะหมดแล้วครับ ยันตัวแทนเราอะ นี่แหละจังหวะนี้แหละโอกาสทองมาละปาดใต้ขา อุ้ย ผิดพลาดผิดพลาด โอ้มันรู้ด้วยว่ะมันรู้ว่ะ ขอคืนสักทีเถอะ อ่า ผมว่าเราต้องลองหาข้อมูลหน่อยนะครับว่าอาวุธไหนสามารถสู้กับมันได้บ้างอันนี้น่าสนใจดีนะขุยคนขี้แยเนี่ยมันเขียนว่านอกจากจะสามารถใช้ขับไล่พวกสัตว์ร้ายได้แล้วยังสามารถใช้ทรมานวิญญาณแค้นให้พวกมันเปิดช่องได้ และไอ้หมอนี่มันชื่อว่าปีศาจแห่งความแค้น <laughs> ปีปิด ไหนอะ อะไรของมัน เฮ้ยนี่ไง มันติดสถานะมึนงงครับ เฮ้ยโอ้โห โอกาสทองมาแล้วนึกออกนึกออกแล้ว เราดีดนิ้วไว้ให้มันมาชนนิ้วพอชนปุ๊บปี้ปิด มันเอาอยู่ฝ่ายเดียวเลยขอคืนบ้างจะเป็นไรไหมอะฮะขอคืนหน่อยเอ้ย มาดูกันหน่อยเดี๋ยวว่าใครจะแน่กว่ากันอ้ามาดิ ก็มาดิวะไอ้หนุ่ม เกือบไปเกือบมาเกือบไปเกือบมาเกือบไปเกือบมา โดดขึ้นฟ้าโชว์หน่อยดิลุง เออค่อยพูดจากันง่ายหน่อย ถ้าเป็นแบบเนี้ย คุยกันยาว ไม่ได้ เอา มันปล่อยท่าใหญ่มองไม่เห็น ใจเย็นๆก่อนดีขอให้เพิ่มเลือดกันก่อนเอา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  ไอ้หนุ่มนี่มัน มันมันหัวรุนแรงว่ะ โอ้หัวรุนแรงว่ะ ไม่ฟังคำกันบ้างเลยอ่ะ ไม่โดนเว้ย มันไม่โดนเว้ยไอ้หนุ่ม มันทำอะไรวะดูไม่ออก มันทำอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออกแต่เราตีก่อนครับ แบบนี้คุยกันยาวบอกเลยแบบนี้คุยกันยาว อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนี เอาโดนอะไรเนี่ย โดนกรงเล็บพิฆาตมารอย่างนั้นเหรอ ไม่ร้องแล้วกันนะ ไม่ร้องแล้วกันถ้าเกิดเจ็บขาขึ้นมา อือเสียบหน้าด้วยเพราะหมั่นเขี้ยว ปาดคอไปหนึ่งที กินยาด้วยบัฟโชว์ กินยา buff damage ด้วย ลุกขึ้นมาอย่าหนีแล้วกันนะ หืมมันหนีตั้งแต่มันลุกเลยมันไม่เอาเลยอะ ไอ้หนุ่มนี่มันไม่เอาเลยครับ โหน เอาเด้ อย่าหนี แม่งเอาแต่หนีอย่างเดียวเลย ปาดหน้าด้วยโอ้โหตำรวจไม่จับปาดหน้าแบบนี้ ธรรมดาท่าอย่างเงี้ย ระวังหลังหน่อยน้อง ระวังหลังหน่อยน้อง เดี๋ยวพี่ฟันขึ้นมาแล้วร้องจ้าขึ้นมา อย่าหาว่าไม่เตือนแล้วกัน ว้าไอเด็กคนนี้มันชอบเล่นไฟว่ะ โอ้ยมันชอบเล่นไฟว่ะ มันไม่รู้ว่าไฟมันร้อนแล้วอันตรายว่ะไอเนี่ยมันไม่รู้ว่ะ มันไม่รู้ว่าไฟมันอันตราย มันชอบเล่นไฟโดยไม่รู้ตัวฮะปีศาจแห่งความแค้น โอ้ยโทษทีพอดีปาดเพลินไปหน่อยไม่ได้ดูเจ็บหรือเปล่าฮะ ปาดเพลินไปหน่อยไม่ได้ดูอ่ะโทษที ทำอะไรอ่ะทำอะไรเหรอ อ้าว โอ้โหโกงกันได้ โอ้โหมันโดนโกงครับ โดนโกงเฉยโกงสารระบบว่ะ เป่านิ้วด้วย เป่านิ้วอีก มันไม่ตันวะ ข้างข้างมันข้างรักแล้ว เอ้าทำไมมันกดโล่ไม่ได้ล่ะ โอ้กระโดดขึ้นฟ้าแล้วตุ้มลงมาหนึ่งทีแต่ไม่ได้ผลหรอก เพราะฉันมีวิชาในการป้องกันเว้ย เอา ลืมไปมันไม่ได้พุ่ง เอาเฮ้ย ชักเสียระบบชักเสียระบบแล้ว ปาดคืน เป็นไง เออโดดลงมาหน่อยโดดลงมาหน่อย ให้มันชื่นใจซะหน่อยได้โดดลงมาให้มันชื่นใจหน่อยเป็นไรไปฮะ ปล่อยท่าไม้ตายใหญ่หน่อยไหมเฮ้ย คาถาไฟลูกบอลเพลิงของนินจานารูโตะอย่างนั้นเหรอ ระวังจะเป็นเป้านิ่งทายาท่าเนี่ย สวนคืนไปหนึ่งที ปีศาจแห่งความแค้นเอ๋ย ขอร้องตอนนี้ก็สายไปแล้ว เอ๊ะ ขอบใจ อย่างนั้นเหรอ ความทรงจำของสงคราม ยักษ์ผู้เคียดแค้น ผู้ที่อยู่ในสมรภูมิคือยักษ์แขนเดียว ผู้ถูกเพลิงแค้นกลืนกิน ทำไมเสียงเหมือนลุงเลยวะ
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวเรากลับมาหาลุงหน่อยละกันนะครับ เออว่าลุงไม่อยู่แล้ว โอ้โห จากนี้ประกอบแขนกลนินจาเองแล้วครับ ผมว่าใช่แน่เลยอะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าลุงจะกลายร่างเป็นปีศาจแล้วก็ มาสู้กับเราแทน ถึงว่าทำไมเขาขอบคุณเรา โอ้ยเศร้าแทน ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ยอดปราสาทอาชินะนะครับ เราก็มายืนอยู่แถวๆป้อมชมจันทร์แล้ว เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยเราเตรียมตัวที่จะบุกไปที่ป้อมชมจันทร์แต่ว่าดันไปรับภารกิจจากพี่ทหารยามที่เขาให้เราไปช่วยนะครับทหารแถวป้อมแล้วก็ไปเจอลุงมา เอาไว้เดี๋ยว part หน้าซาวดะยอดนักดอง เราจะเตรียมไปหานายน้อยท่านคูโร่กันที่ทางลับคูน้ำป้อมชมจันทร์ที่ทุ่งซูซูกิแล้วกัน วันนี้ซาวดะยอดนักดองก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวเกินไปพยายามตัดทิ้งที่มันตายเยอะๆแล้วกันนะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ไปละเจอกันบิลิบิลิขอบคุณทุกคนมากนะครับ